ครูบาอาจารย์ท่านได้เรียบเรียงตำราเขียนถึงอานุภาพเหล็กไหลไว้ดังนี้ อยู่ตามผนังถ้ำ อยู่นิ่งได้ เลื่อนไหลเหมือนงูเลื้อย ปรากฏให้เห็น หายตัวได้ ยืดตัวได้ หดตัวได้ ตัดคลื่นสนามพลังทุกชนิด อาวุธปืนยิงไม่ออก ทำให้น้ำร้อนเป็นน้ำเย็นในพริบตา กินฟอสฟอรัส ดินปืน รักษาโรคโดยวางบนตำแหน่งที่ป่วย มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็ก ส่งกลิ่นหอมได้ ให้เบาให้หนักได้ ขว้างไปบินกลับมาได้เหมือนบูมเมอแรง อานุภาพขึ้นอยู่กับนักศิษย์ในเหล็กไหลนั้นๆ นักศิษย์สูงสุดอยู่ในขั้นลูกพรหมเท่านั้น ยังไม่ถึงกายจักรพรรดิ เหล็กไหลมีทั่วไปตามถ้ำตั้งแต่เหนือจรดใต้ เหล็กไหลไม่ใช่สินค้าที่อาจซื้อขายได้ เหล็กไหลจะอยู่กับผู้มีบุญผู้ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เหล็กไหลจะไม่อยู่กับอำนาจแห่งการทำลายล้าง ผู้มีจิตศรัทธาถึงพร้อมด้วยพรหมวิหารสี่จะครอบครองได้แล